เมื่อวานงาน กระชับใจนะคะ upline ได้คุยกับ downline คนหนึ่งเขาก็มีความตั้งใจอยากจะเบรกเดือนนี้นะ ก็ดูเหมือนยังมีความกังวลอะว่าจะไปแนะนำแบบไหนดี คนที่เขา เคยแนะนำแล้ว อยากไปแนะนำซ้ำก็เกรงใจ งั้นวันเนี้ย upline ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราเราอยากจะไปหาคนเดิมที่เขาเพิ่งซื้อสินค้าไป แต่ถ้าเราเกรงใจเกรงใจว่าเอ้าเพิ่งซื้อของไปเมื่อสองสามวันเองอะ แล้วจะมาอีกเหรอเขาเพิ่งจ่ายเงินไปแค่คิดก็ไม่กล้าไปแล้ว แบบนี้บางครั้งเนี่ย ถ้าเราถ้าเราลองคิดดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะ เราอาจจะทำให้เขาได้ประโยชน์ก็ได้นะ ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าเขาซื้อเครื่องอ่าเขาซื้อ บอดี้คีไปชุดหนึ่งแล้ว ถ้าจะไปขายซ้ำอีกก็ก็อยากไปนะเพราะรู้สึกว่า เขาก็การซื้อชุดบอดี้คีแปลว่าเขาสนใจดูแลสุขภาพนะ แล้วเขาก็ชอบ สินค้าของ เอ็ม วี อยู่แล้ว นะถ้าจะไปซ้ำไปยังไงนะถ้าเป็น upline อ่ะ upline จะนึกถึงประโยชน์ของเขาว่า ไหนๆเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปแนะนำเขาในช่วงในเดือนเดียวกันนี้วิธีการที่เราจะบอกเขาเนี่ย upline จะบอกว่า เออจริงๆอ่ะ ติ๊กก็คิดอยู่ คิดอยู่พักหนึ่งนะว่า จะมาบอกสินค้าใหม่พี่ดีไหม ก็เกรงใจว่าพี่ซื้อไปแล้วสินค้าที่พี่เพิ่งซื้อไป แต่ขณะเดียวกัน มันก็รู้สึกไม่สบายใจอ่ะ ถ้าจะไม่บอก เออถ้าจะไม่บอกสินค้าที่พี่อาจจะใช้สิทธิ์ของพี่ในการซื้อเดือนนี้อีกเพราะว่าพี่มีเปอร์เซ็นต์พื้นฐานอยู่แล้วอะเช่นถ้าพี่มีหกเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วหรือว่าพี่มีเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแล้วมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของพี่อะที่พี่จะซื้ออะไรในเดือนนี้ได้อีกอะแล้วพี่ก็ได้แบบบวกเปอร์เซ็นต์ของพี่ไปเลยอะมันคุ้มนะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะบอกพี่แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าพี่ก็ฟังไปแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากใช้พี่ก็ซื้อพี่ก็ได้สิทธิ์ของพี่ไปก็ใช้สิทธิ์ไปนะเพราะเปอร์เซ็นต์ที่มันมีอยู่แล้วมันไม่ได้มีทุกเดือนนะที่พี่มีอยู่แล้วมันก็ได้เอามารวมๆเปอร์เซ็นต์ก็สูงขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ฟังแล้วพี่ยังไม่อยากใช้สิทธิ์ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าฟังเก็บๆเอาไว้นะมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะคิดแบบนี้แล้วก็เลยตัดสินใจมาบอกพี่นั่นแหละนะคะรู้สึกสบายใจกว่าที่จะไม่บอกเพราะถ้าเกิดบังเอิญไม่บอกพี่ไปเกิดว่าเดือนหน้าอยู่ๆพี่จะมาซื้อโปรโมชั่นอะไรบางอย่างอ่ะแล้วกลายเป็นเราก็ไม่ได้บอกพี่ไม่รู้ว่าพี่ชอบดันไปคิดเองว่าพี่ไม่ชอบขึ้นมาโอ้แล้วเดี๋ยวพี่มาบอกเราว่าเอ้า ทำไมไม่บอกกันเราจะตอบพี่ยังไงอ่ะเราก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันนะคิดไปคิดมาบอกดีกว่านะพี่นะงั้นเอาเป็นว่าติ๊กขออนุญาตบอกพี่ละกันนะสบายใจและอ่าที่ได้อธิบายเหตุผลนะ โอเคไหมคะถ้าโอเคเนี่ยเราก็อธิบายเลยคุณอยากบอกสินค้าตัวไหนคุณก็เล่าไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ upline อ่ะได้บอก downline ที่งานกระชับใจไปบอกว่าพูดอย่างเงี้ย สบายใจทั้งเขาทั้งเรานั่นแหละ เนาะโอเคไหมล่ะถ้าโอเคเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องไปคิดแทนเขาอะคือแค่เล่าให้ฟังมันก็เหนื่อยแล้วไปคิดแทนยิ่งเหนื่อยกว่าอีกไม่ต้องคิดแทนหรอกเอาเป็นว่าเราเปิดเรื่องให้มันได้แบบเนี้ยจากนั้นเราก็รันไปเลยพูดอะไรก็พูดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยประมาณนี้หนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้เพราะว่าคนที่ เขาชอบสินค้าแอมเวย์อยู่แล้วอะเราเปิดตัวใหม่มันง่ายกว่า นะมันง่ายเพราะว่าเขาชอบอยู่แล้วนะคะอันนี้หนึ่งเรื่องที่บอกไปอีกประเด็นหนึ่ง upline นึกถึง นึกถึงสมัยก่อนอะมีมีน้องคนหนึ่งเขาว่าอยากขายเครื่องกรองน้ำหรือกรองอากาศเนี่ยเขาจะคิดมาเลยว่าหนึ่งเครื่องได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์สองเครื่องเขาก็ไล่ไปถึงสิบสิบเครื่องเลย นะเขาก็ไล่ของเขาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบรกแสนห้าเขานั่นแหละ แล้วเขาก็มาพูดเอ้ยแล้วเขาก็เอาใบเนี้ยไปคุยกับ downline หรือคนใหม่อ่ะ นะคุยกับคนใหม่นี่นะถ้าคุณซื้อเครื่องหนึ่งคุณจะได้ส่วนลดเท่านี้นะเนี่ยก็เปิดกระดาษขึ้นโชว์กันเลยนะเนี่ยสองเครื่องสามเครื่องไล่ไป upline ในมุมมองของ upline อ่ะ upline รู้สึกว่า ทำแบบเนี้ยโอกาสการขายจะดูยากกว่านะ เออจะดูยากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเราเองอ่ะ เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อเหรอถ้าได้ถึงสิบเครื่องเนี่ยโหมันถูกเยอะลงไปเลยเหรอโอ้โบนัสมันได้คืนเยอะขนาดนี้โอ้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เยอะวิว่าจะซื้อเครื่องหนึ่งก็เลยไม่กล้าซื้อเลยอ่ะ รู้สึกว่า อืมอย่างนี้ยังดีกว่า เออเขาอาจจะบอกโอ้ถ้าพี่ยังไม่ซื้อนะพี่ลองไปรวบรวมญาติญาติเพื่อนเพื่อนอะไรสมมตินะโหเขาเกิดคนขายมาเชียร์เราอย่างนี้ เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อตอนแรกพี่ก็ลังเลอ่ะ พี่ก็ว่าจะซื้อสักเครื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะพอบอกให้ไปรวมรวมว่ามันจะถูกกว่านี้งั้นงั้นตอนนี้พี่ขอขอ ขอยังไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ยังรวมไม่ทัน แล้วพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเขาจะซื้อหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพี่ซื้อไปตอนเนี้ยพี่ได้ราคาที่มันดูสูงเนาะ อ่า ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในมุมของไลน์อ่ะเรารู้สึกว่าบางทีเรา เราเอาที่เหมาะสมดีกว่า เพราะว่า ใครจากไหนจะมาซื้อทีหนึ่งเยอะๆขนาดนี้มันดูผิดธรรมชาตินะ อืม ถ้าเกิดเขาซื้อเครื่องหนึ่งเขาซื้อไปแล้วหรือเขาจะซื้อสองเครื่องโอเคอย่างนี้คุยได้เขายังรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันนะ แล้วเวลาที่เราจะบอกเขาเนี่ยหลังจากที่ซื้อไปแล้วเนี่ยภายในเดือนนั้นน่ะ บางคนบอกเขาซื้อไปแล้วไม่กล้าบอกอีก เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี้ย เพราะว่าซื้อไปแล้วไง จึงรีบมาบอกอะนะแล้วก็มาบอกซ้ำหลังจากที่ซื้อไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มาบอกเขาว่าเออพี่คะ มาคิดดูอีกทีหนึ่ง พี่อ่ะซื้อกรองน้ำไปแล้วหรือว่าพี่ซื้อกรองอากาศไปแล้วเนี่ยติ๊กว่ามันเป็นโอกาสดีของพี่นะที่พี่จะซื้ออะไรที่พี่อยู่ในใจพี่อ่ะ พี่ก็ซื้อไปเลยเดือนนี้คุ้มที่สุดเลยเพราะว่าโบนัสของพี่อ่ะมันก็สูงขึ้นเยอะเลยนะคือมันดูคุ้มสุดแล้วอะถ้าเกิดว่าพี่แยกซื้อในอันนี้หนึ่งเครื่องแล้วเดือนหน้าอีกหนึ่งเครื่องอ่ะมันไม่คุ้มเท่ากับว่าพี่ซื้อไปเลยทีเดียวอ่ะมันคุ้มกว่านะเพราะว่าเขาจะตัดสิ้นเดือนเนี่ยไอ้ที่เพิ่งซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตอนนี้ยังทันอยู่ค่ะเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้ รู้สึกจะง่ายขึ้นนะอ่าพูดมันเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของเขาอะค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ upline คิดว่าพวกเราเองอะไม่ไม่จำเป็นต้องไปคิดแทนเขาว่าเขาเพิ่งซื้อไปก็เพราะว่าเพิ่งซื้อไปนั่นแหละ มันเลยทำให้เราคิดถึงว่าจะไปบอกเขาเพิ่มนะและการบอกก็ออกตัวไว้ก่อนเพราะเราก็กลัวใช่ไหมคะหลายคนก็จะกลัวก็ออกตัวไว้เลยว่า ก็คิดอยู่นะกลัวพี่จะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ามาขายอะไรอีกเนี้ยก็ไม่ได้มาขายอะไรละค่ะเพราะว่าก็ก็แค่มาบอกพี่แล้วพี่ก็ตัดสินใจของพี่เองเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าไม่บอกดูเหมือนมันจะผิดยังไงก็ไม่รู้ นะกลัวเดี๋ยวรู้ทีหลังแล้วมันงงอ่ะจะว่าจะตอบพี่ยังไงถ้าพี่มาบอก ถ้าเกิดว่าพี่มาบอกว่าทำไมไม่บอกพี่ มันเลยมาแล้วอ่ะอ้าวเราก็ไม่รู้จะถอยยังไงเวลามันก็ถอยไม่ได้แล้วงั้นวันเนี้ยขออนุญาตบอกก่อนละกันเพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหมพี่เคยเจอ เคยเจอพี่บางคนน่ะเขาบอกว่าตายจริงทำไมไม่บอกพี่เนี่ยถ้าพี่รู้นะพี่ก็ซื้อไปแล้วเนี่ยก็พี่ก็คิดคิดอยู่พี่ก็ลังเลอยู่ในใจพี่ตายจริงอ่ะ เราเลยจ่อยเลยอ่ะแล้ววันนี้ก็เลยรู้สึกประสบการณ์มันบอกว่าบอกพี่ไว้ดีกว่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็สามารถนำเสนอคนของเราอ่ะที่เขาเพิ่งซื้ออะไรไปอ่ะ นะยิ่งเขาซื้อของสินค้าเยอะอยู่เปอร์เซ็นต์เขาก็รออยู่เยอะอยู่แล้ว นะคะลองดูนะเผื่อคุณที่เกิดไอเดียที่เดือนนี้เราอยากจะเบรกกันเดือนหน้าเราก็จะเบรกยาวสิงคโปร์ก็จะไปเนเธอร์แลนด์ก็อยากจะไป นะก็ถ้าอยากจะไปจริงๆก็ ก็ทำอย่างนี้แหละนะคะก็กล้าๆบอกเขาไม่ต้องคิดอะไรหรอกปกป้องผลประโยชน์ของเขาไปนะคะ อ่ะทีนี้ ประเด็นต่อมาอัพไลน์จะพูดถึง กรณีที่ เข้างานสัมมนาต่างๆอ่ะเข้างานกระชับมิตรอะไรอย่างเงี้ยอัพไลน์เคยได้ยินเคยได้ยินบางคนเขาสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะชวนคนใหม่ไป แล้วคนใหม่เขาบอกว่าไม่ค่อยมีตังค์เลย หมายความว่าเขามีเวลาแต่เขาไม่มีเงิน จะออกให้ก่อนไหม ประเด็นนี้ นะ <laughs> upline ก็คิดว่า อืม upline ก็คิดว่านะ ไม่ต้อง บางคนก็บอกว่า โอ้ ถ้า ถ้าไม่ออกให้ แล้วใครเขาจะไปล่ะ นะ บางคนเขาก็พูดอย่างนั้นว่า แล้วใครเขาจะไปล่ะ เขายังออกให้เลย อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าออกให้แล้วแปลว่าไปแล้วแปลว่าจะโตค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่าถามว่าทำผิดไหม อันนั้นก็คือเป็นการซื้อประสบการณ์ ถ้าคุณทำบ่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองแหละ <laughs> ว่ามันขาดทุนตัวเองนั่นแหละ เพราะอะไรรู้ปะ คนที่เขาเห็นคุณค่าเนี่ย เขาหาเงินได้ อย่างคุณสังเกตนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขามีเงินหรือเปล่า คุณลองคิดดูสิคะว่า คิดเองตอบเองนะ ถ้าวันหนึ่งอยู่ๆ คนคนเดียวกันนี่แหละ ที่คุณจะชวนเขาเข้างานสัมมนาเข้ากระชับมิตรด้วยเงินพันกว่าบาท แล้วก็อ๋อไม่มีตังค์ สมมุติว่า ในเหตุการณ์เดียวกัน เอ่อ เขาอะ ได้ได้รับเลือก ให้ไปเที่ยว ต่างจังหวัด นะ จะไปเหนือจะไปใต้ก็ตาม นะคะ แต่ว่า เขาอะจะต้องออกเงินเอง สองพัน บาท อย่างเงี้ย จากนั้นถ้าเขาออกเงิน สองพัน บาท แล้วเขาได้ไปเที่ยวเลย เจ็ดวันฟรีเลย เนี่ย อยู่กินฟรีเลย เที่ยวอย่างเดียวเลยนะ แล้วแต่เขาต้องหาเงิน สองพัน บาท คุณว่าเขาหาเงินได้ไหม เห็นไหมคะ ถ้าคุณคิดว่า ไปเที่ยวเนี่ย ไปใช้เวลาเที่ยวเจ็ดวันเนี่ย ไม่ได้ทำงานเลยนะ เที่ยวอย่างเดียวเลย แค่ออกเงิน สมมติว่าหักหน้าที่จ่ายอะ สองพัน บาทเอง นอกนั้นน่ะเขาได้อยู่ฟรี คุณว่าเขาไปไหม เขาหาเงินได้ จริงไหม เออ เขาก็หาเงินได้ แล้วทำไมเขาไปได้อะ เพราะว่าเขาจะเที่ยวไง แล้วแต่คราวนี้ที่เขาจะไปเรียนน่ะ พันต้นๆเนี่ย หาไม่ได้ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาไม่เห็นว่ามันสำคัญ นะ กรณีแบบเนี้ยคิดดู เขาอะพิสูจน์ได้ว่าเขาอยากเก่ง ถ้าเกิดเขาไม่ไป ถ้าไม่มีเงินจริงๆอะ ทำไมจะต้องฝืนนะ ไม่มีจริงๆ เรียนที่ไม่ต้องใช้เงินก็มีไม่ใช่เหรอ ตอนเนี้ย เยอะไปหมดเลย ก็ฟัง YouTube สิคะ นะ ก็เข้า Zoom สิคะ เนี่ย เข้า Facebook Group ก็ได้ค่ะ นะ หรือไม่ก็ลองฟังอบรมของบริษัท แอมเวย์ ดูมากมายมหาศาลเลยค่ะ เขาพิสูจน์ตัวเองสิ ว่าเนี่ย ในเมื่อคุณอยากสำเร็จ คุณก็ทำสิ่งนี้ก็ได้ ไม่ใช่ว่า เออ ถ้าพี่ออกให้ก่อนหนูก็ไป อ้าว ไม่ อัพไลน์ก็เลย ให้พวกเราคิดเรื่องนี้แล้วกันนะ คือบางคนน่ะ ตื่นเต้นดีใจ ที่มี downline ไป แต่มันไม่ได้การันตีว่าไปแล้ว เขาจะทำได้สำเร็จ ถ้าเขาไม่ได้ไปด้วยการที่ตั้งใจไปจริง ไอ้นะคะ เพราะว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้ไม่นาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเขา เปลี่ยนให้เขารู้ว่า แอมเวย์เนี่ยสำคัญมากเลยก็ก็เอาบทที่หนึ่งเอาสินค้าหรือเนี่ยที่เราเรียนเรียนกันนะนะทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาลงทุนไปมันคุ้มนะคะแล้วถ้าเกิดเขาเข้าใจแผน เขาอะแค่เขาเป็นเข็มเงินอะแล้วเขาเข้าใจหลักการของคอพัสด้วย เขาได้เงินเป็นหลักแสนบาทนะ เขาเท่ากับได้เรียนเป็นปีเลยนะคะเท่ากับเรียนฟรีเป็นปีเลยอะ เออมันโคตรคุ้มอะนะคะ สองหมื่นบาทเนี่ยสำหรับตัวเขาอะ เขาเรียนเป็นปีเลย นะงั้นตรงเนี้ยก็คือว่าไม่ต้องกังวลกับคนที่เขายังไม่ยอมลงทุนด้วยตนเองนะคะก็เนี่ยพัฒนาตัวไปเรื่อยๆแต่ให้คิดเสมอว่า คนคนที่เขาเป็นคนมีบุญมีอยู่แล้ว หมายถึงว่าคนที่เขาสอนตัวเองได้มีอยู่แล้วเราอย่าหยุดที่คนใดคนหนึ่งนะถ้าจะให้ดีอ่ะเราพัฒนาตัวเองให้มากๆเราเก่งหลายๆด้านแล้วก็ก๊อปปี้คนสำเร็จอ่ะ นะยิ่งคุณก๊อปปี้เหมือนน่ะคุณจะทำเอ็ม วี ง่ายขึ้น นะอย่างของ upline ติ๊กอ่ะ upline ก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะ upline พัฒนาตัวเองมาต้องสามสิบกว่าปีแล้ว มันก็เลยเป็นอารมณ์นี้อารมณ์แบบ ที่กี่นี้ทิปเขาพูดไปเรื่อยๆนะฟังแล้วเป็นไงฟังแล้วมันโอเคนะฟังแล้วมันไม่ได้กดดันฟังแล้วได้ความรู้แถมเอาเรื่อง ผลการตรวจสุขภาพมาโชว์เป็นเรื่องตัวเองด้วยคนใครๆก็อยากรู้อ่ะจริงไหมคือธรรมชาติของมนุษย์อ่ะอยากรู้เรื่องของคนอื่นอยู่แล้วจริงไหม เออแล้วยิ่งเอามาแทรกแทรกตรงนี้ด้วยแบบโอ้จริงด้วยเนาะคือยุคนี้จะเห็นว่ามันเป็นยุคของยุคของโซเชียลมีเดีย ใครจะตายก็รู้กันหมดอ่ะ นะจริงไหมใครจะเป็นใครจะตายใครจะป่วย รู้กันทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเองมันไม่เหมือนในอดีตในอดีตคนไหนจะเป็นจะตายใครเขาไม่รู้กันแต่ยุคนี้นะมันรู้กันหมดเพราะฉะนั้นคนเขาก็จะกลัวกันเขาก็กลัวเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของคนที่เก่งเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองนะเราก็ฟังเยอะๆแล้วก็บอกเขาว่าพี่เงินน่ะมันต้องเสียอยู่แล้วพี่จะเสียแบบไหนอ่ะก็เสียเป็นงบของการเหมือนกับประกันสุขภาพนะคะ อย่าไปคิดว่าเป็นการใช้จ่ายเลยถ้าเกิดในมุมของเราอะเราว่ามันเหมือนซื้อประกันนะ เหมือนซื้อประกันสุขภาพอะซื้อประกันอวัยวะไง เราอย่าไปคิดว่าโอ้กินแล้วเงินหายหมดเลยมันไม่ได้หายหมดเลยนะมันไปดูแล สุขภาพของเราไง เนี่ยยุคนี้สำคัญเลยอ่ะรวยขนาดไหนถ้ามันต้องนอนเป็นผักเนี่ยในยามอายุเยอะเราไม่รู้เรื่องเลยมันคุ้มที่ไหนมันไม่คุ้มแล้ววันเนี้ยถ้าเกิดกินอ่ะถ้ามันจะเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นอ่ะมันไม่ได้กินฟรีหรอกกินแล้วมันดูแลร่างกายด้วยพี่ก็สังเกตตัวเองแล้วกันว่าสุขภาพดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าล่ะในวัยเดียวกันน่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นคือบางคนน่ะเขาบอกว่ากินแล้วก็หมดไป เนี่ยขวดนึงกินแล้วก็หมดโปรตีนกินแล้วก็หมดบอกอ้าว กินแล้วมันก็ต้องหมดสิพี่ กินไม่หมดมันก็กินไม่ได้สิ กินแล้วหมดแปลว่าดีนะ เพราะว่ามันไม่ได้หมดไปไหนนะ มันก็ไปดูแลร่างกายเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้นะ เราเอาแบบไม่ต้องรวยมากก็ได้พี่ว่าจริงไหม คนเราอ่ะไม่ต้องรวยมากหรอก แต่ให้สุขภาพดีที่สุดดีกว่าไหมคะ เนี่ย แล้วถ้าเกิดสุขภาพเราดี แล้วสุขภาพคนในบ้านของเราอ่ะ จะเป็นลูกเรา พ่อแม่เรา คนที่เรารักเขาสุขภาพดีอ่ะ เราก็มีจิตใจที่จะไปทำงานเพิ่มได้สบายๆเลย แล้วยิ่งนะ เอ่อ พี่ได้รู้จักธุรกิจ แอมเวย์ ด้วย โอกาสที่พี่จะทำแล้วหยุดมีรายได้มากมายอ่ะ มันคุ้มมากเลยนะ เนี่ย มีโอกาสนะ พี่ไปดูกันไหม คนเก่งๆหลากหลายอาชีพอ่ะ เขามาดูกัน แล้วเขามาสอนงานกัน โอ้โห แบบโคตรคุ้มที่สุดแล้วเลยอ่ะ หนึ่งวันอ่ะ อยู่ อยู่บ้านเฉยๆ เวลามันก็ผ่านไปอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรดีมากอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปงานเนี่ย เราไปเจอคน เอ่อ หลากหลายอาชีพที่เขาเก่งๆ แล้วเขามารวมกันอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเราเปิดตัวเองนะ ไปที่ใดที่หนึ่งอ่ะ เราอย่าปิดกั้นตัวเองอ่ะ เราจะได้ความรู้ดีๆกลับมานะคะพี่ แค่ไปดูด้วยตานะ ไปฟังด้วยตนเอง พี่จะได้อะไรเยอะมากเลยอ่ะ เยอะกว่าไปฟังคนอื่นเขาเล่ามา อย่างเงี้ย นะ เป็นอย่างนั้นนะ เอาไปติ๊กก็ได้อย่างนี้เยอะนะ <laughs> บางทีเราไปที่ไหนอ่ะ เราจะเป็นคนช่างสังเกตไง แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าบางทีเรามองมอง อ่า เนี่ย เรา เราไปในห้างเงี้ย เราเห็นว่าใครทำอะไรก็มองแล้ว เฮ้ย เขาใช้อุปกรณ์อย่างนี้มาจากไหนนะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อมาบ้างดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เราไปดูคลิปวิดีโออะไรมาเงี้ย เราก็จะทั้งสังเกต เฮ้ย เขาท่าดีเนาะ อ่า อะไรประมาณเนี้ย คือเราถึงบอกว่าคนเราอะ อยู่ อยู่เงียบๆคนเดียวไม่เก่งหรอก มันต้องเปิดตัวเองไปดูข้างนอก ไปดูว่าเขาคิดอะไรกัน ยิ่งไปในสถานที่ที่มีคนที่เขามีเป้าหมายด้วย โอ้โคตรคุ้มที่สุดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือประเด็นที่ฝากพวกเราว่าพัฒนาตัวเองเยอะๆดีเลยนะคะ เรื่องความสำเร็จในธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ย คือคนที่รู้ว่าธุรกิจเนี้ยคุ้มกับชีวิตนะนะ เขาจะไม่กลัวเหนื่อยหรอกในการที่จะเดินทางไปเรียน งั้นถ้าเกิดว่าเราอะทุ่มกับตัวเอง เรายอมแลกนะ คือจะเป็นเรื่อง บางคนอะอาจจะต้องดูแลแม่ดูแลลูกอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นกิจกรรมที่เป็นบทบาทที่เราควรทำอยู่แล้วนะ คนดี คนดีทั้งหลายแหล่ต้องทำสิ่งนี้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดีที่จน มันก็ลำบากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนดีที่รวยสินะ รวยนะ คนดีในบ้านเราเป็นอีกหลายคนนะ เราก็แบ่งแบ่งภารกิจกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องฝากใครที่เขายังไม่มีโอกาสทำธุรกิจ แอมเวย์ แต่เราอะเป็นคนที่มีโอกาสทำธุรกิจ แอมเวย์ ได้เต็มที่ แล้วก็ฝากคนอื่นให้เขาทำเรื่องที่ที่ควรทำ แล้วแต่เราเองอะเราจะไม่ทำเรื่องที่เราชอบทำ เรื่องที่เราชอบทำก็คือเรื่องพักผ่อน เอ่อทำอะไรที่เราอยากทำที่มันมีความสุขนะเออมันแค่มีความสุขตัวคนเดียวอะอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำ แต่ให้เราใช้เวลาเหล่านี้ในการทำสิ่งที่มันต้องทำสิ่งที่ต้องทำเนี่ยเป็นหน้าที่ในการสร้างความสำเร็จ นะเพราะว่าในธุรกิจ เอ็ม วี นะถ้าเราเหนื่อยคนเดียวหรือเหนื่อยสองคนเราสร้างความสำเร็จในธุรกิจนะจบสิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะสุขสบายกันทั้งครอบครัวเลย นะถ้ารู้สิ่งนี้เหมือนที่ upline ดรติ๊กรู้เนี่ยเรารู้สิ่งนี้เราก็เลยไม่เคยรู้สึกเลยนะว่า เอ้ยทำไมเราทิ้งลูกไว้กับบ้านทำไมเราไม่เคยมาสอน เอ่อการบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณดูสิคะเพราะจริงๆแล้วว่าการเรียนของลูกเนี่ยมันก็แค่เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เขาได้ฝึกรับผิดชอบตัวเขาเองอ่ะ เขาได้ฝึกรับผิดชอบตัวเขาเองด้วยแล้วเราก็ motivate เขาให้เขารู้ว่าขณะที่พ่อแม่มุ่งมั่นขยันเนี่ยเราก็อยากจะเห็นเขาขยันในงานของเขาเราอ่ะขยันในวัยผู้ใหญ่ให้เขาเห็น นะขณะเดียวกันเราก็อยากเห็นเขาขยันในวัยเด็กของเขาเราก็มาขยันแข่งกันเนาะอย่างเงี้ยเราก็ทำแบบนั้นนะเขาก็ได้ฝึกคนด้วยไม่งั้นแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เก่งเราก็ไม่เก่งนะคะก็ฝากไว้ว่าเรารู้ ว่าเรากำลังทำอะไร เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราสร้างความสำเร็จขึ้นมา ให้มัน เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในครอบครัว นะคะเขาจะได้ชื่นใจนะเวลาเขาเห็นเราเหนื่อยเราจะได้บอกเขาว่า ไม่ต้องสงสารเราหรอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเหนื่อยชั่วคราวเองนะ แต่คนอื่นมากมายเลยเขาเหนื่อยทั้งชีวิตเลย อย่างเงี้ยแล้วบอกเขาว่าเรามีความสุข เนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็บอกตัวเองนะเวลาคุณไปไหนอย่างเงี้ยอย่างไรถ้าเกิดไปไหนโอ๊ยกลับบ้านดึกเดินแล้วไม่ต้องกลัวหรอกคนอื่นอ่ะเขาอยู่เวรดึกกัน คนอื่นเขาอยู่เวรดึกกันโอ้โหกว่าเขาจะออกเวรนู่นแปดโมง แปดโมงเก้าโมงกว่าเขาจะถึงบ้านนะเราไป meeting หรือเราไปทำแอมเวย์อะไรที่ไหนกลับมาเนี่ยนะอย่างเก่งก็ตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีสองแล้วก็อาบน้ำสดชื่นมีความสุขนอนพักผ่อนหัวถึงหมอนหลับสบายยิ่งทำงานเยอะในธุรกิจแอมเวย์ยิ่งมีความสุขนะ มันเหมือนกำไรอ่ะ ยิ่งทำงานเยอะเนี่ยเหมือนกำไรกำไรยังไงด้วยว่าอันนี้ปลายถ่ายทอดความคิดตัวเองนะ กำไรเวลา กำไรเวลาที่ว่า เราก็เหมือนกับว่าเราเอางานมาทำให้มันให้มันเยอะๆเลยมันจะได้หมดหมดไปไง อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าทำน้อยๆแล้วนอนนอนมันเหมือนโอ๊ยงานมันไม่จบงานเยอะเกิน ใช้เวลานานเกินไปละเราอยากจะเอาเวลาของเราอะ เหลือเวลาไปทำสิ่งที่ชอบบ้างอะ มนุษย์ทุกคนน่ะก็มีสิ่งที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรายืดเยื้อนะเราก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ชอบอย่างเต็มที่นะบางคนก็แอบทำสิ่งที่ชอบในขณะที่สิ่งที่ใช่สิ่งที่ต้องทำอ่ะยังทำได้ไม่ดีแต่ไปแอบทำสิ่งที่ชอบสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่คุณชอบทำคุณก็ทำด้วยความกังวลทำได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอกใช่ไหมแต่ถ้าวันเนี้ย เก็บไว้เลย เก็บเลยอยากทำอะไรเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวฉันเป็นเพชรเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันอ่ะคุณคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ตอนนั้น upline ไม่ได้คิดว่าเป็นเพชรแล้วเจอกันอะ upline คิดอะเดี๋ยวเป็นหมุกทูตแล้วเจอกัน อ่าอะไรประมาณนี้เนาะคุณก็เอาไอ้ที่เป็นตัวคุณนะคะแล้วเดี๋ยวคุณค่อยขยับเป้าหมายใหญ่ขึ้นก็ได้เช่นคุณอาจจะแบบว่าเออเดี๋ยวขอฉันเป็นเพชรกันนะ ตอนเนี้ยฉันก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว คนที่รักรอรอเราอยู่ก่อนนะให้รู้ว่าเรากำลังพยายาม เดี๋ยวมีเวลาให้เต็มที่เลยนะอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาสิ่งที่ดีมาให้ด้วยนะ คุณอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะโอเคค่ะก็ขอให้ใช้เวลาคุ้มค่าค่ะ นะโชคดีค่ะที่เราได้มี แอมเวย์ เป็นเครื่องมือเปลี่ยนเวลาให้เป็นความสำเร็จ เพราะข้างนอกอ่ะ เขาไม่มีเครื่องมือเปลี่ยนเวลาเป็นความสำเร็จนะ เขามีแต่ใช้เวลาไปเรื่อยๆเวลามันก็หมดไปสุดท้ายมันก็สิ่งที่เหลือก็คือความความสูญเปล่ากับความแก่ชราความป่วยความเศร้าความเบื่ออย่างเงี้ยแต่ในธุรกิจ แอมเวย์ นะมีแต่ความสุขความสำเร็จความหวังมีเพื่อนที่ดีมีการท่องเที่ยวรออยู่และไม่ใช่เป็นการเที่ยวที่แบบเบอร์เบอร์ไหนๆนะเป็นการเที่ยวที่ไปกับเพื่อนร่วมทีมมามีความสุขมากนะเที่ยวกับ upline sideline ที่ทำงานด้วยกันมาโอ้โห นะแล้วก็ไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ยโอ้โหมันเกินจริงนะ นะเงินทองที่ได้มาเนี่ยมันเกินกว่า คนทั่วไปที่เขาได้กันน่ะเพราะอะไรคะเพราะเราสร้างธุรกิจที่มันเป็นระบบเครือข่ายไงคะ เราไม่ได้ใช้แค่สองมือทำงานเราไม่ได้ทำงานที่มันเป็น active income เราทำงานที่มันเป็นแบบ passive income แล้วมันเป็นระบบเอ่ออย่างที่บอกระบบเครือข่ายมันก็แบบโอ้โหตื่นมาปั๊บเนี่ยในอนาคตคุณก็ชื่นใจแล้วตื่นมาปั๊บอ้าว พี วี มาจากไหนเพียบไปหมดเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสร้างไว้ไงแล้วมันเติบโตนะคะโอเคค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ